สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ หลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้นำเทคนิคนะครับการสร้างมิติและมิติเสียงนะครับเข้ามาติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับก็ได้รับความสนใจนะครับจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากนะครับด้วยหลักการและประสบการณ์จากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์วันนี้นะครับผมต้องขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้เกียรติทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับได้นำรถ Isuzu นะครับตัว Mu-X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับได้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ทำการออกแบบติดตั้งเครื่องเสียงและทำการติดตั้งนะครับเจ้า Digital Sound Processor และทำการติดตั้ง sub เพิ่มไปด้วยนะครับ sub นี่คือ sub box นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูการติดตั้งที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับตามมาชมเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับว่าก่อนที่เราจะติดตั้งเจ้าแผ่น damp ตรงนี้ทำไมเราถึงเน้นนักเน้นหนาให้ติดตั้งเจ้าแผ่น damp ที่ประตูนะครับให้กับรถ Isuzu ตัว Mu-X คันนี้นะครับตามมาชมนะครับ ท่านผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการถอดแผงประตูออกมานะครับและจะเห็นโครงสร้าง นะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่าโครงสร้างตรงนี้นะครับเป็นพลาสติก นะครับที่มีช่องว่างนะครับตรงนี้เราไม่ต้องการเราต้องการ damp ประตูนะครับผมเข้าไปในแผ่น damp ตรงนี้นะครับบริเวณพื้นที่นะครับตรงนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับการติดตั้งที่ได้มาตรฐานและเปลี่ยนลำโพง MidRange ในการ damp ประตูที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เดี๋ยวตามมาชมเลยนะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้ทำการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange เป็นลำโพงแยกชิ้นและทำการ damp ประตู ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับว่าขั้นตอนการติดตั้งแผ่น damp และลำโพง MidRange ลำโพงแยกชิ้นที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ตามมาชมพร้อมผมเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านซ้ายมือผมนะครับ ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการ damp ประตูและเลือกแผ่น damp ของยี่ห้อ Caribass นะครับที่มีน้ำหนักเบานะครับความยืดหยุ่นตัวได้สูงนะครับและทนความร้อนได้ดีเยี่ยม นะครับตรงนี้นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้ทำการรีดแผ่นที่ขึ้นลาย นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นลายนะครับเห็นไหมครับ ตามจุดต่างๆนะครับแสดงว่าแผ่น damp กับโครงสร้างยึดต่อกันได้ดี นะครับไม่ให้มีฟองอากาศภายใน นะครับตรงนี้นะครับที่เรา damp ประตูตรงนี้นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อลดค่า reflection นะครับในการสะท้อนนะครับเห็นไหมครับแน่นหนาในการสะท้อนนะครับเสียงออกมาตรงนี้นะครับเป้าหมายของเรานะครับเราต้องการเสียงที่ออกมาจากหน้าลำโพง MidRange โดยตรง นะครับและทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้ทำการสร้าง spacer นะครับให้เหมาะสมในรถ Isuzu ตัว Mu-X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับเห็นไหมครับสร้าง spacer ขึ้นมาใหม่ นะครับ วันนี้นะครับทางลูกค้านะครับเจาะจงลำโพง MidRange นะครับเป็นของยี่ห้อ Hertz นะครับเป็นลำโพงแยกชิ้น นะครับและทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ได้ทำการเสริม Extra Link เข้าสู่ระบบ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบมิติและวิธีเสียงกันเลยนะครับ หลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับได้ทำการติดตั้งนะครับเจ้าตัว sub box นะครับผมของยี่ห้อเซอร์วินนะครับผมขนาดหกคูณแปดนะครับเราพูดถึง sub ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับติดได้นะครับติด sub จะไม่ sub จางนะครับผมตัวนี้เพราะอะไรครับเพราะเป็นราคาย่อมเยานะครับที่ท่านผู้ชมนะครับทุกๆท่านสามารถจับต้องได้เป็นราคาที่จับต้องได้แน่นอนนะครับเสียงตัวนี้นะครับเกินราคาแน่นอนแน่นๆนุ่มๆนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ได้ทำการติดตั้งนะครับผมเจ้าตัว sub ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ อยู่ด้านล่างเบาะนะครับฝั่งคนนั่ง นะครับยึดอย่างแน่นหนาไม่สั่นคลอน ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาทดสอบมิติและวิธีเสียงนะครับในรถ Isuzu ตัว Mu-X สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้กันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับได้ทำการติดตั้งนะครับ เจ้าตัว Digital Sound Processor นะครับหรือเรียกชื่อหนึ่งคือตัว DSP ของค่าย Alpine นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่านผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้านะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ได้ทำการติดตั้งที่ตำแหน่งที่เหมาะสมใต้เบาะนะครับฝั่งคนขับนะครับและทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับได้ทำการยึด อย่างแน่นหนาไม่มีสั่นคลอนนะครับไม่ว่าเราจะเลื่อนเบาะ นี่นะครับ ท่านผู้ชมหรือว่าเดินหน้า นะครับก็ใช้งานได้ปกติ นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบมิติและวิธีเสียงกันเลยนะครับหลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับได้ทำการออกแบบติดตั้งเครื่องเสียงภายในรถแล้วนะครับ ที่ขาดไม่ได้และที่สำคัญที่สุดนะครับคือตัวแผงฟิวส์นะครับในการติดตั้งนะครับอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับและการเก็บงานการวายสายจะเป็นลักษณะไหนนะครับตามมาชมเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับได้ทำการเดินนะครับเดินสายฟิวส์นะครับและได้ทำการสร้างเพจเพื่อรองรับตัวแผงฟิวส์ เห็นไหมครับ ยึดอย่างแน่นหนาไม่มีสั่นคลอนการเก็บการไวสายนะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับในรถ Isuzu นะครับตัว Mu-X นะครับไม่ว่าจะเป็นการ maintenance หรือว่าการ service นะครับผมบริเวณห้องเครื่องก็ดีนะครับ service ง่าย นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาทดสอบมิติและเป็นเสียงกันเลยนะครับหลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับได้ทำการติดตั้งนะครับเจ้าลำโพง MidRange นะครับผมชุดหน้าและชุดหลังเป็นลำโพงแยกชิ้นอยู่ในตำแหน่งเดิม นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และที่สำคัญนะครับ เจ้าของรถคันนี้นะครับ อยากได้เสียงเบสนุ่มๆนะครับ เบสลอยๆ นุ่มๆ แน่นๆนะครับ ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ได้ทำการติดตั้งนะครับ เจ้าตัว sub box นะครับของยี่ห้อเซอร์วินขนาดหกคูณแปด นะครับ ความลงตัวนะครับ ผสมผสานนะครับรายละเอียดชิ้นดนตรีนะครับ เวลาเราฟังโอ้โห เพราะทีเดียวนะครับ และที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับ ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับ ได้ทำการติดตั้งนะครับ เจ้ากล่อง Digital Sound Processor นะครับ หรือเรียกชื่อหนึ่งนะครับ เจ้าตัว DSP นะครับของค่าย Alpine นะครับ เราพูดถึงนะครับ การที่เราทำงานตัวนี้ การทำงานของเจ้าตัว DSP ตัวนี้นะครับ คือการนำสัญญาณนะครับจาก front เดิมนี่ครับหน้าจอ front เดิมนำสัญญาณมาเข้ากล่อง DSP นะครับ เพื่อประมวลผลและวิเคราะห์การปรับแต่งเสียงใหม่นะครับ ให้มีรายละเอียดมากขึ้น นะครับ ท่านผู้ชมครับ ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ เรามีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ หรือว่ามีแอปพลิเคชันนะครับในการวัดค่า อาร์ ที เอ นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับ การวัดค่า อาร์ ที เอ เพื่อในการปรับแต่งค่าเจ้าพารามิติตัวนี้นะครับ ให้มีความแม่นยำมากขึ้น นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบมิติและวิธีเสียงกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบมิติและวิธีเสียงนะครับ และท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมนะครับให้สังเกตนะครับ การทำงานนะครับ ผมเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้ากับชุดหลัง ผสมผสานนะครับ เจ้าตัว sub box รายละเอียดนะครับ ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวตามมาฟังเลยนะครับ
I know you need a friend, someone you can talk to, who will understand what you're going through. When it comes to love, there's no easy answer. Only you can say what you're gonna do. I heard you on the phone. You took his number, said you were alone, but you'd call him soon. Isn't he the guy, the guy who left you crying?
หลังจากที่ทุกๆท่านได้ฟังพร้อมผมใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่ารายละเอียดนะครับของชิ้นดนตรี นะครับผมไม่ว่าเป็นลำโพง MidRange นะครับผสมผสานนะครับกับเจ้าตัว sub box นะครับเห็นไหมครับค่อนข้างชัดเจนทีเดียวเลยนะครับ การที่เรานำสัญญาณนะครับผมในการวิเคราะห์และประมวลผลใหม่ นะครับ ตรงนี้นะครับด้วยเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound และพวกเราเอาใจใส่ในจุดนี้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะลูกค้าบางท่านนะครับทำไมถึงนั่งด้านหลังทำไมเสียงไม่เพราะด้านหน้าทำไมเสียงเพราะนี่แหละครับ นี่คือโจทย์ที่สำคัญเลยนะครับ ที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ต้องตอบโจทย์ลูกค้าในจุดนี้นะครับ และได้มีแอปพลิเคชันนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ การนี้นะตัวนี้เป็นไมค์นะครับ ในการวัดนะครับค่าของห้องผู้โดยสารนะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดทุกอย่างต้องฟังและพร้อมพร้อมๆกันนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งดีๆที่ได้มาตรฐานนะครับ เหมือนเจ้าของรถ Isuzu ตัว Mu-X สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ มาที่ร้าน OverhronSound ราชพฤกษ์จะมีทีมงานนะครับ ติดตั้งงานดีๆแบบนี้กับท่านนะครับ ช่วงนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ